ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หรือเจ้าฟ้านักการศึกษาของปวงชนชาวไทย ทรงทุ่มเทพระราชฤทัยใส่ พัฒนาการศึกษาของชาติให้มีประสิทธิภาพอย่างไม่ย่อท้อ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้น้อมนำพระราชดำริ มาเป็นแนวทางในการจัดการสอน และอบรมสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการเป็นพลเมืองที่ดีในวิถีประชาธิปไตยให้แก่เยาวชน ด้วยการส่งเสริมการเรียนรู้ประชาธิปไตยในสถานศึกษา เน้นการพัฒนาเยาวชนไทยให้เป็นพลเมืองดีตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ ครบ หกสิบ พรรษา สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้ดำเนินการส่งเสริมการเรียนรู้ประชาธิปไตยในสถานศึกษาและในโรงเรียนต่างๆ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาเยาวชน ประชาชน ให้มีความเป็นประชาธิปไตย
นอกจากนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ยังจัดโครงการถวายความรู้ด้านการปกครองระบอบประชาธิปไตย แด่พระสงฆ์ เพื่อให้พระสงฆ์ได้นำความรู้ไปเทศขยายผลแก่เยาวชนต่อไป
ในช่วงที่ผ่านมา สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้จัดโครงการถวายความรู้พระสงฆ์เพื่อส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตย เพราะวัดเป็นสถาบันศาสนาที่สำคัญ เพราะหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา กับหลักประชาธิปไตย มีลักษณะที่สอดคล้องกัน สามารถนำมาบูรณาการปลูกฝังให้เยาวชนและประชาชนเห็นคุณค่าของการเป็นพลเมืองที่ดี มีหลักศีลธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันสุจริต
การน้อมนำพระราชดำริเป็นแนวทางในการพัฒนาการศึกษา เพื่อให้เยาวชนไทยเติบโตเป็นพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย ที่มีคุณธรรม จริยธรรม และจิตสำนึกสาธารณะ ซึ่งจะนำพาประเทศไทยไปสู่สังคมประชาธิปไตยที่ดีงามต่อไป